สวัสดีครับโอ๊กนกเขาใหญ่ลพบุรีครับวันนี้ขอกราบสวัสดี FC ทุกท่านครับที่โปรดติดตามโอ๊กนกเขาใหญ่ลพบุรีที่มาอุดหนุน โอ๊กนกเขาใหญ่ลพบุรีครับนี่ครับเรา คัดแล้วคัดอีกครับนี่ครับคัดจนเอาให้ดีให้ได้ไม่ดีไม่เอาครับนี่ครับมาดูนกต่อครับกุกเดียวครับนี่ครับนี่เจ้าไวรัสครับนี่ครับ ดูครับนี่ครับนี่กำลังเตรียมตัวออกไปต่อครับ กำลังคึกกำลังห้าวครับนี่ครับนี่ นกต่อว่านกต่อครับนกกลุ่มว่านกกลุ่มนกหัดว่านกหัดครับนกเก๋าว่านกเก๋าครับนี่ครับไม่ต้องกลัวครับนี่ครับ ตัวนี้กุกเดียวครับลูก50ครับนี่เจ้าไวรัสครับนี่ไม่ทีมไม่ ติดอ่างครับนี่ครับกุกเดียวครับเสียง กลางๆครับนี่ครับนี่ นี่ครับ กำลังเก็บตัวไปต่อครับนี่ดูครับนี่ นิ่งๆครับนี่ดูครับนี่ใช้ดินพัวพัวครับ นี่ดูครับนี่ นี่เป็นเถนครับเป็นเถนแถบหนึ่งแล้วก็เป็นชาน สั้นแถบหนึ่งครับป้องกันเหยี่ยวครับนี่ครับนี่ครับ ดูครับความเก่าของเจ้าไวรัสครับนี่ดูครับ นี่ครับนี่ ครับ นี่เราคัดแล้วคัดอีกครับอยากได้เจ้าไวรัสก็โทรหานกเขาใหญ่บุรีจะได้จัดส่งครับนี่ครับโอนจริงส่งจริงครับไม่ต้องกลัวครับตัวไหนตัวนั้นครับนี่ครับนี่ บางทีท่านซื้อไปก็ให้โอกาสให้เขาพักผ่อนบ้างครับไม่ใช่ว่าโอ้ เปิดจากกล่องก็จะให้เอาไปต่อเลยมันก็ไม่ใช่ครับมันต้องพักผ่อนสัก 3-4 วันให้มัน เข้าที่เข้าทางก่อนครับอันนั้น อย่างนั้นไม่ไหวครับอย่างนั้นเอาไปต่อเลยมันก็เพลียเหมือนเรานั่งรถนะไปไกลๆแล้วก็เมื่อยครับนี่ครับ เพลียอ่อนเพลียครับนี่ครับไม่ต้องกลัวครับคัดแล้วคัดอีกครับชอบเจ้าไวรัสก็โทรหานกเขาใหญ่บุรีครับจะได้จัดส่งครับนี่ครับ กุกเดียวครับตัวนี้นี่ครับดูลงดูลายก่อนครับ นี่ครับนิ่งความนิ่งความเก่าดูครับนี่ครับนี่สวยครับลายนวลแดงนวลครับ นี่ดูครับนี่ครับ ครับ อย่าลืมกดติดตามนกเขาใหญ่ลพบุรีครับจะได้มีโอใหม่ๆเอาไว้รับชมครับสวัสดีครับ